สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพลังงานไพ่ของคุณค่ะเป็นพลังงานไพ่ของสามเหรียญสามเหรียญคือสามคนสามความปรึกษาพูดคุยผลประโยชน์นะคะซึ่งในที่นี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้ชาวราศีมังกรนะคะได้พลังงานไพ่ของสามเหรียญสามเหรียญนะคะเช่นปรึกษาพ่อแม่ก็ได้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ได้รับคำแนะนำจากใครก็ได้หรือมีคนคุยแบบนี้ก็ได้นะพลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ เด็กถือเหรียญคุณต้องการให้คุณต้องการกลับไปหาใครสักคนหนึ่งหรือมีใครสักคนกลับมาหรือตั้งคำถามในลักษณะว่าจะมีใครกลับมาหรือเปล่านะพลังงานไพ่เป็น World ค่ะ World แปลว่าต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่คุณคาดหวังว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะไพ่เป็นสามถ้วยค่ะสามคนสามความคนคุยไลฟ์สไตล์เพื่อนชาวธาตุน้ำชาวราศีมีน ไพ่เป็นห้าเหรียญค่ะคุณน่าจะเป็นงอนงอเขาอยู่มากมายพอสมควรนะแล้วมันก็อยู่ในไลฟ์สไตล์ของการที่คุณยังได้คุยกันแต่ World ค่ะนะคะในความคุยกันแต่มันก็มีความเหมือนไกลกันอยู่ในนั้นด้วยนะ <laughs> แล้วมีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่าคุณกำลังพยายามกำลังพยายามกอบกู้ความรักความสัมพันธ์จากใครคนใดคนหนึ่งแต่สิ่งที่คุณได้รับมาที่นี้อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ารักเราไม่เท่ากันเขาปฏิเสธนะคะในความสัมพันธ์และมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังขอให้อยู่ในความสัมพันธ์อยู่อันนี้คือชาวราศีมังกรเนาะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะนะคะคนคนนี้ให้พลังงานไพ่ในลักษณะของ Hierophant Hierophant คือชาวราศีกันย์ชาวราศีพฤษภหรือคนเกิดในเดือนนั้นต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา Hierophant เป็นพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่ศีลสมาธิปัญญาเดี๋ยวดูซิพลังงานไพ่เพิ่มเติมออกมาบอกถึงเด็กถือดาบค่ะคุณอยู่ในพลังงานด้านการตัดสินใจคุณอาจจะไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเช่นพ่อแม่พ่อแม่เขาพ่อแม่คุณ เป็นพลังงานด้านการตัดสินใจคุณกำลังนึกถึงว่าเออเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่มีศีลเสมอกันหรือไม่นะคะมีบุญวาสนาต่อกันหรือไม่แต่บอกแบบนี้นะชาวราศีมังกรคุณให้คะแนนคนนี้ค่อนข้างดีนะถึงขนาดขั้นแบบว่าพ่อแม่ชอบอะไรครอบเข้ากับครอบครัวได้คุณอยากจะแต่งงานอยากให้เขาเป็นแม่ของลูกคุณคือไลฟ์สไตล์เนี่ยมันได้เป็นทางคนรักแล้วก็เพื่อนฝูง นะหุ้นส่วนด้วยก็ได้นะให้ใบนี้เนาะนะซึ่งในตรงนี้เนี่ยนะประเด็นปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นตามพลังงานไพ่ของเด็กถือดาบเนี่ยแปลว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหัวร้อนเอาแต่ใจ นะไฟหนึ่งไฟใดไฟหนึ่งหัวร้อนเอาแต่ใจเป็นพลังงานด้านความขัดแย้งนะคะคุณยังแอบส่องแอบดูเขานะคะอืม พลังงานไพ่เป็นสี่ดาบสี่ดาบส่งผลในลักษณะคือนะปิดหูปิดตาปล่อยวางแต่ว่ามีความคิดความเครียดนอนไม่หลับในเรื่องราวตรงนี้คุณรู้สึกอาจจะมองว่ามันน่าจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะพยายาม take action แล้ว แต่กลายเป็นว่านะคะยังไม่มีเกณฑ์ของการที่จะได้รับการตอบสนองจากอีกฝ่ายหนึ่งแบบนี้ก็ได้หนึ่งถ้วยค่ะนะคะมีความเป็นไปได้เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำชาวราศีมีนกรกฎพิจิกพลังงานไพ่เป็นหนึ่งถ้วยอาจจะหมายถึงนะคะลูกเต้า นะลูกเต้าครอบครัวไม่ได้เจอลูกเลยหรือมีประเด็นมีปัญหากับคนรักคนรู้ใจเนี่ยไม่ได้เจอลูกเลยหรือกำลังคิดในเรื่องว่าจะทำยังไงเกี่ยวข้องความรักครอบครัวแบบนี้ก็ได้และหนึ่งดาบคือพลังงานของการตัดสินใจอุปสรรคปัญหาการเลือกใครคนใดคนหนึ่งชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ นะคุณกำลังจะพยายามพูดคุยหาวิธีการแก้ไขอย่างใดอย่างหนึ่งปรึกษาหารือผู้หลักผู้ใหญ่ พยายามกอบกู้ความรักความสัมพันธ์เพื่อจะตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือความรักของคุณในที่นี้นะซึ่งปัดมองว่าแม้ว่ามันจะเป็นเดือนพฤศจิกายนทายให้ยาวๆเลยค่ะภายในมกราคมนี้คุณอยากจะเคลียร์เรื่องนี้ให้ลงตัวเนาะนะคะเดี๋ยวดูค่ะนะคะพลังงานไพ่ของคนรักคนรู้ใจของชาวราศีมังกรในช่วงนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ของเขาเป็น Justice ค่ะ Justice เนี่ยนะคะมันบอกถึงความขัดแย้งสามคนสามความเรื่องราวชาวราศีมังกรน่าจะไม่ได้เจอเรื่องราวความแค่คุณสองคนที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งหัวร้อนเอาใจใจเท่านั้นมันน่าจะมีในเรื่องของนะคะเช่นนะคะ ความ คือ justice อ่ะมันแปลว่าพ่อแม่ครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์หรือสามคนสามความ นะคนใกล้ชิดสนิทสนมนะกำลังให้คำปรึกษา ตัวคุณหรือคนรักคนรู้ใจคุณว่ามันจะลงตัวในด้านตรงไหนนะคะเช่นคุณมีสมบัติเยอะคุณก็จะรู้สึกว่าสมบัตินี้ควรแบ่งให้ใครแบบยุติธรรมดีนะคะหรือถ้าคุณมีลูกหลายคนคุณก็จะเหมือนเป็นคนที่พูดถึงว่าเฮ้ยความรักความสัมพันธ์นี้เราจะให้ลูกคนไหนเราจะให้ลูกคนไหนอะไรแบบนี้นะซึ่งมันเป็นเรื่องของแบบอะไรที่พูดถึงความยุติธรรมในชีวิตคู่หรืออนาคตนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคืออิสรภาพความหวังและรอคอยนะคะแปดกระทาค่ะ เขายังคุยกับคุณอยู่นะไพ่ปัดยังบอกแบบนั้นนะคะเขาคุณกับเขายังคุยกันอาจจะคุยกันเรื่องงานคุยกันเรื่องช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีความหวังเล็กๆอยู่ในนั้นว่าถ้ามันลงตัวมันให้ความยุติธรรมทั้งฝั่งเขาและฝั่งคุณหรือเราคุยแล้วเจรจาแล้วเห็นไหมมันได้รับความยุติธรรมทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณมันออกแนวเหมือนประมาณว่ามันสามารถเคลียร์กันได้มันก็จะส่งผลทำให้นะคะ ไปในทิศทางที่เป็นบวกได้และก็คือไพ่ของเขาเนี่ยเป็นไพ่ของแปดดาบเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นแปดดาบคือดราม่านอนไม่หลับเครียดคิดมากนะคะไม่รู้จะเอายังไงกับเรื่องตรงนี้ดีนะคะแทบจะทำงานไม่ได้แล้วแบบนี้ก็ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรกับคนรักคนรู้ใจในช่วงเดือนพฤศจิกายนถ้าคุณเจอประเด็นเจอปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดจากการที่ตัวคุณและตัวเขาเนี่ยมันไม่ลงรูปลงรอยกัน มันมีคำพูดคำจาในลักษณะเหมือนประมาณว่าเธอเอาเปรียบฉันฉันเอาเปรียบเธอแบบนี้นะเธอคือคนสร้างปัญหาให้ฉันฉันคือคนสร้างปัญหาให้เธอเธอคือคนไม่เข้าใจฉันฉันคือคนไม่เข้าใจเธอ นะคะบอกเลยฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์อยากจะลองไปเคลียร์ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันนะหาทางออกซึ่งบัตรบอกเราว่าคุณจะเคลียร์เรื่องราวนี้ในพฤศจิกาธันวานี้ไม่เกินมกรานี้และคุณจะตัดสินใจในเรื่องนี้จะไปต่อหรือพอทีมันขึ้นมาในไพ่ของคุณแล้วด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าในการตัดสินใจในเรื่องของความรักมันไม่ใช่ passion ที่ที่เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกิดจากคนแค่เพิ่งชอบกันแต่คนคนนี้ส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกว่าถ้ามันไปต่อกันได้เราจะต้องแต่งงานมีลูกด้วยกัน นะมันเป็นความรักมันเป็นหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนชีวิตแต่ประเด็นในตอนนี้อย่างที่ปัดบอกไปค่ะว่าเนี่ยคุณต้องการกลับไปกอบกู้เรื่องนี้หรือแก้ไขเรื่องนี้หรือพยายามหาทางออกในเรื่องนี้ซึ่งคนรักคนรู้ใจของตัวคุณเองเนี่ยไม่ใช่ไม่มีความหวังกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นคุณยังคุยกันแต่เขาเป็นคนขี้คิดมากและเขาต้องการความยุติธรรมในชีวิตคู่ของเราสองคนนะซึ่งการเจรจาต่อรองนะคะการปรึกษาหารือนะคะการที่อยู่ในภาวะของคนที่นะคะ เขาเรียกว่าเคลียร์ก่อนตัดสินใจมันมาแล้วนะชาวราศีมังกรนะนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่ว่านะคะในเรื่องราวของเทคนิคความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะพลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของเด็กถือกระทาเด็กถือกระทาคือส่งผลในลักษณะของการเริ่มต้นการศึกษาดูใจการพัฒนาความสัมพันธ์การไปต่อเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรถ้าคุณจะคบหาดูใจใครเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจอย่างเดียวคนคนนี้ทำให้คุณนะคะเติบโตในธุรกิจการงานนะคะคนคนนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะเป็นที่ปรึกษา นะเป็นคนที่ร่วมธุรกิจการงานร่วมกันได้เป็นที่ปรึกษาของกันและกันได้และนะคะเทคนิคในความสัมพันธ์นี้ชาวราศีมังกรจะหาวิธีการหนทางในการสร้าง passion ร่วมกันหรือนะคะการสร้างสัมพันธภาพร่วมกันเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปก่อไปต่อด้วยการที่หาทางให้คนรักคนรู้ใจมาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเช่นทำธุรกิจร่วมกัน นะคะนะเอาเรื่องงานเรื่องการเข้าไปพูดไปคุยนะคะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคการประสบความสำเร็จของชาวราศีมังกรกรณีที่มีประเด็นมีปัญหาและคุณอยากประสบความสำเร็จปัดว่าการไปต่อของคุณเนี่ยคุณพยายามทำอะไรใดๆก็ตามให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนะคะเขาคือหุ้นส่วนชีวิตของคุณคือคนที่ทำธุรกิจการงานร่วมกันคือคนที่เป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือกันเริ่มต้นมาด้วยกันผ่านอุปสรรคเรื่องราวปัญหาด้วยกันนะชาวราศีมังกรจะสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้นะคะส่วนเรื่องของความรักเนื้อคู่คู่ครองค่ะชาวราศีมังกรจะต้องถามแน่นอนว่านะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนื้อคู่ความรักคู่ครองคนที่จะเข้ามาในความในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือคนที่มีอิทธิพลในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจะมีพลังงานไพ่ของวันอะไรบ้างนะหนึ่งค่ะขึ้นมาเป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีตุลค่ะสองค่ะขึ้นมาพลังงานไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีกันค่ะและพลังงานไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกค่ะนะคะถ้าเป็นเรื่องของตามวันนะคะพลังงานไพ่ที่ส่งผลต่อนะคะชาวราศีมังกรนะคะตามวันจะมีวันอะไรบ้างนะคะพลังงานไพ่ค่ะจะเป็นไพ่ของนะคะคนเกิดวันจันทร์ค่ะนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะนะคะและนะคะเป็นพลังงานไพ่ของคนเกิดวัน พฤหัสค่ะอันนี้ให้ไปดูหน้างานตามความเป็นจริงนะจ๊ะนะคะว่าคนไหนที่ส่งผลต่อนะคะ นะคะ <coughs> ชาวราศีมังกรในช่วงนะคะเดือนพฤศจิกายนมากที่สุดเนาะทีนี้เรามาดูนะคะบทสรุปในเรื่องราวความรักชาวราศีมังกรคุณต้องถามแน่นอนใช่ค่ะอาจารย์กำลังตัดสินใจในเรื่องของความรักกำลังกอบกู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ passion ดีมากเรากับเขาเนี่ยดีมากนะคะอยากคบจนถึงขนาดขั้นแต่งงานกันได้แต่ในตอนนี้นะคะเรารู้สึกว่าความยุติธรรมนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวเขาไม่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือนะคะอย่างที่ปัดบอกไปการตั้งคำถามหรือเรื่องราวเป็นประเด็นเป็นปัญหาในเรื่องของคุณกับเขามันเกิดจากการที่นะคะเราไม่เข้าใจกันเราต่างกันคุณเป็นปัญหาของฉันฉันเป็นปัญหาของคุณนะคะฉันอดทนมานานแล้วคุณอดทนมานานแล้วนะคะเดี๋ยวดูซิว่าในเรื่องของการกอบกู้ในตรงนี้เนี่ยหรือการไปเคลียร์ในตรงนี้นะพลังงานไพ่มันออกบทสรุปมาเรื่องอะไรไพ่มันเป็นคิงถือถ้วยนะเป้าหมายสำคัญเนี่ยของคนคนรักคนรู้ใจคุณอาจจะโฟกัสไปเรื่องของคิงถือถ้วยค่อนข้างเยอะเช่นผู้นำหรือครอบครัวนะคะข้อสองต่อมาค่ะไพ่มันหกดาบ moment ประมาณว่าถ้าเกิด คือหกดาบเนี่ยมันแปลว่าแยกกันอยู่แยกกันนอน นะคะถ้าเป็นผู้นำเป็นครอบครัวไม่ได้เราอาจจะต้องแยกทางกันแบบนี้ก็ได้นะ Hangman ค่ะอยู่ในภาวะของความกดดันการที่คุณไปคุยไปเคลียร์อะไรใดๆก็ตามเนี่ยเขาน่าจะโอเคกับตัวคุณนะแต่ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาเป็นครอบครัวในเวลานี้ตอนนี้ coming soon นี้เขาอาจจะแบบเออขอแบบ อีกหน่อยนะคะเหตุผลของเขาเนี่ยมันก็มีเหตุผลที่ดีตรงที่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเขามี passion อยู่กับคุณหรืออาจจะเป็นลูกเป็นเป็นแบบเพื่อลูกแบบนี้ได้นะคะ Hanged Man เป็นเรื่องของการที่เขายังขอเวลาค่ะแล้วก็สิบคทาค่ะสิบคทาการบล็อกการปิดกั้นไม่พูดไม่คุยเก็บความเก็บความรู้สึกไว้เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นการไปคุยไปเคลียร์อะไรใดๆก็ตามและโฟกัสไปที่ครอบครัวเป้าหมายความเป็นผู้นำนะในบทสรุปของเรื่องราวในตรงนี้ปัดมองว่าเขาเองมี passion มีเรื่องของความรู้สึกมีเรื่องของการคิดถึงลูกอยู่มีไหมนะคะมีนะคะแต่เขาเองยังไม่ได้ให้การตอบรับหรือการให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วยังเป็นเรื่องของการใช้เวลาพิสูจน์หรือการขอเวลาอีกนะคะคุณอาจจะต้องแยกกันอยู่แยกกันนอนกับเขาไปอีกสักพักแบบนี้เนาะนะคะแล้วเก้ากระทาเนี่ยบ่งบอกถึงนะครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ปัญหาด้านความขัดแย้งความอยู่ไกลกันนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพันธะเก่าเพราะฉะนั้นในตรงนี้ค่ะ รักก็รักอะแต่มันไม่ลงตัวเห็นไหมนะคะและยังอยู่ในภาวะแบบเข้าใจอะแต่ขอเวลานะคะแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ตกต้องชาวราศีมังกรพอดีเลยคิงถือเหรียญนะจ๊ะนะคะ ชาวราศีมังกรที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวค่ะจะต้องหาตั้งคำถามแน่นอนอาจารย์คะนะคะเกิดประเด็นเกิดปัญหาจริงๆนะคะและในที่นี้คุณก็จะต้องถามต่อว่าเรากับเขาเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์หรือเปล่าไปกอบกู้แล้วประสบความสำเร็จไหมนะคะในปัญหานี้จะลงตัวลงเอยการเคลียร์นะคะมันจะเป็นไปในทิศทางบวกหรือลบอะไรอย่างไรหรือจะเป็นไปตามพลังงานไพ่ที่อ่านในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ปัทโหราเก้าสิบเก้านะนะคะชาวราศีมังกรที่สนใจนะคะในเรื่องของการดูดวง add ไลน์ปัทโหราเก้าสิบเก้าสนใจอีบุ๊กค่ะ add ไลน์ปัทโหราเก้าสิบเก้าเช่นเดียวกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ